ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2566 คนที่เกิดวันพุธนะคะ วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ ใครที่มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องทุกข์ใจนะคะ มีโอกาสใครที่คิดที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ช่วงนี้ระวังจะมีปัญหานะคะ เข้ามาให้ปวดหัวนะคะ ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ โชคลาภไม่ค่อยเด่นนะคะ โชคลาภไม่ค่อยเด่น ระวังในเรื่องของสุขภาพ ระวังจะไม่สบาย ระวังเกี่ยวกับกระดูกสันหลังคอบ่าไหล่นะคะ หมอนรองกระดูกระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะป่วยนะคะ แต่การงานค่อนข้างดี การงานค่อนข้างโดดเด่น ใครคิดที่จะคิดถึงคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ มีโอกาสได้คุยกันนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้จริงๆไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ เลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านติดไว้หน่อยนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีม่วงสีน้ำตาลนะคะ สีม่วงสีน้ำตาลแล้วก็สีแดงนะคะ ให้โชคนะ เลขหน้าไพ่นะคะ 94 แล้วก็ 21 นะคะ 94 แล้วก็ 21 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ